สวัสดีครับ ว่างกาดงานช่างก็มางานตากข้าวนะครับ การตากข้าวตากยังไงนะครับ ต้องเลี้ยงเม็ด กระจายเม็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เม็ดข้าว ให้เป็นระเบียบและให้เสมอกันนะครับ ให้เป็นกอง แบบเรียบ ให้เป็นเรียบง่าย นะครับ พอสักประมาณสี่ชั่วโมงก็ คนข้าวนะครับ คือพูดง่ายๆพลิก เมล็ดข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แดดร้อนมากครับผม สวัสดีครับ